สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะสุขติงยันติโออะระหะโต
สัมมาสัมพุทธังธรรมวัตถุปรมัตถวิจิตเตสังโวประสโมสุโข
อันเจ้า ตนเตเตสังอุปสมโมสุโข
ยกยกวางบนนั่นเลยก็ได้ครับ
มาหูเรื่องหูราวอ่ะมาตะเจ้า
อ่าอันนี้อันนี้ตัดเรื่อง อันนั้นอันนั้นอันนี้ อ่าแต่นั่น ไว้ระหว่างข้างหลัง
ปุจาสาธุปุจาอายุยืนหมื่นหมื่นปีรวยเฮ
นางเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัติตังโตยถามณิโชติระโสก็ขอพระหนีกูจักผี ก็ขอพระเล่นโดยที่ประมวลแก้วแก่นอาคมแห่งสลีโคโดหลังภาวะสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพะลัง
ครับสวัสดีค่ะวันนี้วันเชฟก็เป็นวันมหาสงกรานต์ แม่เชฟก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความโชคดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บวันนี้ก็มาทำบุญ ในวันมหาสงกรานต์นี้ขอน้อมอนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ได้ทำบุญให้ทั้ง คุณพ่อพี่ชายผู้ล่วงลับแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเทพเทวดาต่างๆนะเนื่องจากในวันดีวันปีใหม่นะแต่วันนี้จะดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่วัยรุ่นทั้งหลายเนาะ <laughs> อันนี้วัยรุ่น วัยวัยรุ่นรุ่นแรกรุ่นวัยรุ่นวันนี้แม่เชฟก็ได้จะได้ดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นที่เคารพรัก ผู้อาวุโสแห่งหมู่บ้านทั้งหลายเนาะซึ่งเป็นร่มโพล่มไทร ของหมู่บ้านเราเนาะแล้วก็ที่ได้สั่งสอนลูกหลานมา เป็นอย่างดีเชฟก็ น้อมกราบ ผู้อาวุโสเนาะทั้งคุณแม่ทั้ง อาม่าทั้ง คุณพ่อก็ไม่อยู่แล้วนะคะแล้วก็ ปู่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอา เชฟน้อมกราบ ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่เชฟจะ ทำพิธีดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอ น้อมกราบอนุโมทนาบุญค่ะอ่ะเดี๋ยวดำหัวแม่กันแล้วเอาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะซองนี่คนละซองถ้าขนมไม่เป็นไรอาม่าเขาไม่อยากได้ อ้าว
ใจมากๆเลยขอให้รวยขอให้รวย
คุณแม่ ขอรวยขอให้เฮงจ้า
เอาอย่างที่สามกันกัน
อ้าวสามอันนะกะ จ้า มาม่าขอให้มาม่าขอให้คุณแม่มีอายุยืนหมื่นหมื่นปีรวยรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของลูก ทุกคนนะคะกราบกราบนะนะ
แม่ก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสองให้อยู่ดีสบาย คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาจะได้เจ็บได้เป็นอย่างเน้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกล้าขายก็ขอให้ขายม่วนขายงานขายเหมือนเทน้ำเทท่าขอให้รวยรวยนะลูกเน้อ
ละรวยเฮงเงินนี่ได้ละซื้อรถใหม่ให้กันโอ้ยปอกะไอ้เหยเออนั่น
ลูกต้องนะ
ขายทุกสิ่งทุกอย่างขายม่วนขายงานขายดีไปเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านสาธุ
ฮะลูกไว้ใส่กัน ใส่ก็ ขอบคุณปกปกปักรักษานะลูกเน้อให้อยู่ดี
เอออันนี้เป้งเมียใส่แล้วเอาอาม่าใส่ให้ให้เป้งด้วย
ขอให้รวยๆนะลูกเน้ออ่ะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูกเน้อ
อ่ะอันนั้นของมาม่าใส่ที่คอมาม่าก่อน
ใส่เข้ามา
เออมันน้อย
เออใส่ได้กะ
อ่าเนี่ยเอาให้เซ้งมัน
อ๋อ
อีกพวงเดียวพอเยอะละ
โอ้โอ้ตกตกของขอตกตก อืม
เออหอม
แล้วทุกคน
ขอให้รวยขอให้เฮงมีเมียสวยรวยและอร่อยมากเราจะไปซองขว้างเนอะสาธุ เปิดหูซอง
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady. Let come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง
ได้ใครที่หลานสาวกะ
and enjoy Songkran.
เจ้าได้ปาดก่อน
Let's sing this pretty song.
ดำหัวดำหัว
Let's come รำวง and enjoy Songkran.
จะไปเอาซองทำไมขว้างเอาซองอ่าสาธุ
Here comes the Thai New Year.
สาธุขอบคุณอ้าว
Songkran is here. We sing Thai too.
อ่ามากุปีกุปี ไป
Hear the beat from the
ไปไปเนี่ยศีลไปเนี่ยศีลด้วยกัน
hit your feet dancing Songkran.
เอาเจ๊สวัสดีไปดีแม่ก็โอ้แม่ขอนึกยืนหมื่นหมื่นปีเจ้า อ๋อแม่ลอย ป้อมแต่ประเดี๋ยวนี้เราไปเฮออันเจ้าหนวดเฮอไม่ลอยแต่เดี๋ยวนี้นะ ไอ้ไม่ไม่นวดหนวดนวด จะกินข้าวด้วยกันกันนะ เออเจ้าเจ้า อ่าทุกอาพี่ อายุ เออเอาหอยแล้วนะแก ได้เอามามากันเนี่ย ไอ้เนี่ยจะได้รวยเองเว้ยเลี้ยงไอ้ย่ามาตั้งแต่บอเนี่ยย่ามาจากสักอย่าง เฮงเฮงรวยรวย
เลี้ยงไงอะเนาะ
เลี้ยงเลี้ยงลูกคือ
Enjoy the holiday, the game we play.
อ่าเลี้ยงน้อง เหมียว
Let us enjoy. Let สงกรานต์ come have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady, let's come and play สงกรานต์ Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์
Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Here comes the Thai New Year สงกรานต์ is here. We sing Thai tune. Hear the beat ของป้าทองทอ that is the beat dancing สงกรานต์.